สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะโจกโต้รุ่งนะค่ำคืนนี้นะครับ ยาวไปเลยนะครับ ปิดตี 5นะ อากาศโคตรเย็นนะครับ มารับประทานกันได้เนาะ วันนี้นะครับท่านผู้ชม พี่บังมาเองเลยนะ โรตีครับร้อนๆเลย นี่ครับ แกบอกแกขี่มาจากผม่าเลยนะแล้วก็ทะลุเข้ามาทางเชียงรายใช่ไหม
เชียงรายหรือตาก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 แม่สอดแม่สอด
ยัง ไม่ถอนยังไม่ได้นอนแล้วขี่มาจากตากแล้วมาอุตรดิตถ์เลย
แม่สอด เออมาจากยะยะไข่
ตรงมาขายนี่เลย
เออ
<laughs> ก็อร่อยนะผมกินประจำอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าโรตีร้านไหนเนี่ย นวดด้วยมือผมไม่กินนะ แต่ถ้านวดด้วยตีนผมกินเลย เพราะมันต้องถึงเครื่องจริงนะ บางเขาก็ยืนยันแล้วนะตีนนวด
ก็ตีนสะอาดกว่ามือครับ
เห็นไหมตีนสะอาดกับมือนะ
สะอาดกว่า
มือได้จับ
มือจับทุกอย่าง
เออ
ตีนไม่เคยจับอะไรเลย
เป็นไงจริงไหม
แล้วขับงี้ไปถึงไหมเนี่ย
หยอกหยอกหยอกท่านผู้ชมหยอกเล่นนะมาโถใช้มือนวดครับ
อะไรนะตีหนึ่งตีสองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ไม่มีใครมาซื้อกันพอดีกู <laughs> ใช้มือครับหยอกกันนะซีกันซีกันเดี๋ยวมาอุดหนุนก็ได้นะเห็นบางตรงไหนก็เรียกซื้อเนาะ
ลุงกิ๊กอยู่ตรงประจำที่ไหน
เรียกซื้อได้
ไม่มี ไปเรื่อยเปื่อย
ยังไม่มีเลยบางยังไม่มีโลโก้ร้านเลยนะใครคิด
แล้วหน้าผับอยู่นี่ไปป่ะไม่ได้ไปแล้ว ผับไม่ไป
โลโก้ให้บางได้ก็บอกด้วยนะเนี่ยใส่โลโก้ให้บางจะได้มีชื่อร้านนะ
ใส่ไข่
แล้วเรียกบางบางกันตลอดอ่ะ ตอนนี้ก็บังหน้าร้านผมไปแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งอ่ะ
ชื่ออะไรชื่อบังอะไร
<laughs> บังบอ
อ้าวมาลูกค้ามาแล้ว
กกูเป็นทหารเก่าแล้วเว้ย
เอาอะไรครับผม
ทหารเก่าทหารพม่า
ทานนี่หรือกลับบ้าน
คือก็บังมาจากพม่าแหละครับ แล้วก็มาบ้านเราเนาะ ประกอบอาชีพสุจริตครับ เห็นไหมเหล้าไม่กินการพนันไม่เล่นผู้หญิงไม่ทราบ
เฮ้ย เว้นไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อิสลามไม่กินเหล้านะครับ ไม่ได้เลย แต่เบียร์ได้ไหมเบียร์ ก็ไม่ได้นะ <laughs> โอเค นี่ใส่ไข่เลยนะโยมดู ใส่ไข่ ก็หนาวๆอย่างนี้ก็โรตีอ่ะโยม อุดหนุนบางได้ตลอดบางโอ้โหกว่าจะนอนดึกเหมือนกันเนาะ กลางวันขายแถวไหน
เลย
ไปเรื่อยๆเนาะ โอ้กลางคืนก็กว่าจะนอนก็ แล้วพักอยู่ตรงไหนเนี่ยรู้จักมาตั้งนานไม่รู้เลยพักที่ไหน
อยู่ข้างในนี่ครับ
อ๋อในนี้หลังอนุบาลเนี่ยนะอ๋อรู้ละรู้ละ ไม่ไกลครับอยู่ใกล้กันนี่เองนะครับ โอเคครับก็นี่ดูการสะบัดแป้งของบัง แน่นอนอ่ะ ฟองอากาศแทบจะไม่มีนะครับ ไอ้บังดูอะไร อ๋อ YouTube บังดู TikTok ด้วย นี่ภาษาจีนเนี่ยบาง
ครับนางจีน
อ้าวแปลได้เหรอ
ได้ครับ
โอ้โหเช็ดเช่สองภาษาสามภาษา จีนก็ได้ไทยก็ดีครับพม่าก็ได้อีก โอ้ ดู ได้ทุกภาษาจริงนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็มาอุดหนุนกันได้นะครับอย่าลืมร้านผมด้วยแล้วกันนะครับ โจ๊กโต้รุ่งนะฮะแล้วก็พี่บังขายโรตีนะครับ พี่บังแกจะมาประมาณเที่ยงครึ่งอ่ะนะใครอยากกินก็แวะมาได้นะครับประมาณใกล้ๆตีหนึ่งอ่ะ
ไอ้ที่มันติด
อีก5 นาทีตีหนึ่งอ่ะ
หิมะนี่ติดแดนจีนเนาะใช่ไหม ไอ้ที่ติดหิมะเนาะ
ใช่
พม่ามีหิมะ
เจอกันได้ครับ
ติดประเทศจีน
เฮ้ย ถือว่าเข้าคู่แล้วไอ้สินเรานี่ก็รู้ไปหมดทุกอย่างเหมือนกัน
<laughs> แล้วมีหิมะ
เป็นไง
มีหิมะติดเขตพม่าชายแดนพม่า
เคยเห็นไหมนะบังพม่า
จีน
หิมะ
เคยไม่เคยไปนะ
บังบอกกูไม่สนใจกูติดละครอยู่ไอ้สัตว์จะถามเยอะ
<laughs>
ละครกำลังมัน
เมืองหลวงนะ
เอ้ยกรอบๆเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันนะรีวิวโรตีบังด้วย รสชาติเด็ดดวงแค่ไหนอ่ะ ใช้มักกะลีนะนี่เนยอ่ะ ดูบังนะ มือก็ทำตาก็ดูละครกำลังมัน ภาษาจีนนะบังดังฟังรู้เรื่องจริงเหรอ
ครับ
จริงอ่ะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ
รู้บ้างครับ
โอ้ รู้บ้างอ๋อ
แต่มันก็ทั้งไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ทั้งหมดเนาะนี่เฮาแปลว่าอะไร
มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คุณเฮาผมไม่เฮาไงครับ
นี่เฮามันไม่เฮาครับนะ แสดงว่ารู้จริงนะเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอเคผมไปก่อนผู้ชมนะแล้วเจอกันครับบายครับผมนมเนี่ยนมน้ำตาลนะผมอ่ะ ต้องกรึบๆหน่อยอ่ะ ผมนมน้ำตาลไม่ต้อง
อันนี้ของอาจารย์
ผมครับขอบคุณมากนี่ ได้มาแล้ว รสชาติจะเป็นเช่นไรนี่ บอกเลยครับนัวฮะ ไม่ใช่มือนะครับตีนนะครับนวดเนี่ยนัว เดี๋ยวลองกินกันเอามาแกะหน่อยเนี่ยแกะหน่อย ผมมือไม่ว่างนะผมให้อาผมแกะนะ คือโรตีเราต้องยืนไม่ใช่เราต้องกินในกระดาษอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่แบบต้องเอาไปเป็นกล่องหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องอย่างเงี้ยมันถึงจะได้อารมณ์ในการกินนะจำได้ไหมถืออย่างนี้แล้วก็กินนะครับ
นี่ครับอันนี้ไม่ใส่ไข่ครับผม
วับนี่ครับโรตีต้องอย่างนี้นะผู้ชม
อันนี้ใส่ไข่ไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาล
ครับอันนี้ใส่ทุกอย่างของเจ้านั้นมันบอก
กรอบหวานมัน นมกับน้ำตาลนะแล้วก็แป้งของบังเอง
บ อ๋อ
แป้งเหนียวนุ่มกรอบครับท่านผู้ชม
กรอบหวานมันเลย Is
อร่อย
a book
กินทุกวันนี่น้ำหนัก คงจะเพิ่มอ่ะแต่อร่อยมาก เกินห้ามใจนะครับสำหรับโรตีใครกินโรตีไม่อร่อย
เออ
คนประหลาดแล้วเนาะ
เนาะ โอ้โหเนี่ยนะโอ้โหกินโรตี <laughs>
ทั้งหมด 60 บาทครับ
กินน้อยหมดแล้วนะ
อร่อยจริงท่านผู้ชม โรตีบังครับ การันตีเลย นวดด้วยตีน นุ่มถึงใจนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกท่านผู้ชม มือนี่แหละ มันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์ บังบอก อ๋อ บังใส่ถุงพลาสติกด้วย <laughs> โอเค ขอบคุณบังมาก แล้วเจอกันบัง กลับบ้านนอนนะ อร่อย ไปแล้ว อร่อย อร่อยท่านผู้ชม แล้วเจอกันนะครับ โจ๊กโต้รุ่งเนาะ อร่อยจริงครับ โรตีบัง รสชาติเยี่ยม